คลิปนี้พามาเดินตลาดพลูนะครับ ตรงนี้ก็คือตลาดพลูโฉมใหม่นะครับ เขาทำออกมาได้สวยมากเลยนะครับ ตรงนี้ อยู่ใต้สะพานนะครับ ตรงนี้เขาปรับปรุงใหม่นะครับ สะอาดดูเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นเยอะนะครับ ขนมทาโกยากินะครับ ชิ้นละเจ็ดบาทนะครับ น่าทานมากเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นขนมปังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารนะครับ โต๊ะอาหารก็เยอะพอสมควรนะครับ เขาจะตั้งเป็นจุดเป็นจุดเลยนะครับ โต๊ะอาหาร เดินมาฝั่งนี้ก็เจออีกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะอาหารนะครับ ร้านค้าก็เยอะพอสมควรนะครับ มีจุดให้นั่งเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็โต๊ะอาหารนะครับ ก็ดูดีขึ้นเยอะนะครับ ตรงนี้ อยู่ใต้สะพานข้ามตลาดพลูนะครับ ร้านนี้ก็ร้านเจ๊อ้อมทอดมันตลาดพลูนะครับ เจ้าดังๆมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ข้างบนก็จะมีผ้าใบนะครับ เขาติดผ้าใบนะครับ กันน้ำกันอะไรรั่วลงมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ให้นั่งทานอาหารอีกที่หนึ่งนะครับ บางร้านก็ก็มาตั้งร้านช้านะครับ ประมาณหกโมงก็มาตั้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดให้นั่งทานอาหารอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านครัวละไมตลาดพลูนะครับ แล้วก็ผัดไทยบางสะแกนะครับ ก็มีเจ้าดังๆนะครับ มาอยู่ตรงนี้เยอะนะครับ ร้านสุริยากาแฟนะครับ ร้อยปีนะครับ ร้านนี้ เห็นคนมาซื้อเยอะพอสมควรนะครับ ร้านนี้ มี เอฟ ซี อยากให้มาถ่ายนะครับ ก็เลยแวะมานะครับ ตรงนี้ ได้ข่าวว่าเขาปรับปรุงใหม่นะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ และนี่ก็คือตลาดพลูโฉมใหม่นะครับ อยู่ตรงแยกตลาดพลูตรงนี้นะครับ ใต้สะพานเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นกุ้ยช่ายสะพานหันนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ ตลาดพลูก็จะมีอาหารร้านดังๆอีกเยอะเลยนะครับ คลิปนี้ไม่ได้ไปเดินนะครับ คลิปนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ ตลาดพลูโฉมใหม่นะครับ ใต้สะพานตลาดพลูตรงนี้นะครับ